สวัสดีทุกคนวันนี้กบโหราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน เพราะฉะนั้นท่าทางรูปแบบอุปนิสัยใจคอต่างๆในการแสดงออกหรือสื่อออกมาเนี่ยก็จะแสดงออกไปในทางดาวอังคารจะเป็นส่วนใหญ่ ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างมาก แต่ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ เหมือนจะโกรธง่ายแต่หายเร็ว แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงมาก เช่นเป็นคนที่เลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้กับแค่คนบางคน หรือเลือกที่จะมีเพื่อนสนิทเอาไว้กับแค่ใครบางคนเท่านั้น คือเป็นประเภทที่ไม่ง้อโลกก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าในด้านความรักเนี่ยเขาจะมีความจริงใจจริงจัง แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ แต่เป็นคนที่ปากกับใจตรงกันก็จริงนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยถ้าปากบอกว่าไม่นั่นแหละคือใช่ คนใกล้ตัวชาวพิจิกต้องเข้าใจสไตล์คนนิสัยของชาวพิจิกด้วยนะคะ คนที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ด้านสุขภาพเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับระบบสมองนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับช่องท้องทั้งหมดเลย แล้วก็ฝ่ามือแล้วก็แขนให้ระวังเป็นกรณีพิเศษ ถ้าใครมีปัญหาในตรงนี้ก็อยากให้ไป หาหมอนะคะ อย่าปล่อยไปนะคะ เดี๋ยวมันจะบานปลายนะคะ เพราะดวงมันจะไม่โฉลกกันในจุดตำแหน่งที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนในเรื่องของ เครื่องประดับเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นถ้าต้องการเกี่ยวกับ คนยอมรับหรือว่า หน้าที่การงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเป็นที่ มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะก็ให้แนะนำประดับด้วยเพชรนะคะ แล้วก็เป็นบุษราคัมนะคะ เป็นเกี่ยวกับดาวจันทร์จะช่วยส่งเสริมดวงอย่างมากนะคะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะเฮงๆปังๆรวยๆก้าวกระโดด คือทำงานเท่าเดิมแต่มีรายได้มากกว่าเดิมเนี่ยก็ให้ ใช้เครื่องประดับที่เป็นเกี่ยวกับ มรกตนะคะหยกหรือว่าเป็นโมลาหรือว่าเป็นสีเขียวเกี่ยวกับกรีนการ์เน็ตก็ได้นะคะ จะช่วยเสริมชีวิตนะคะในเรื่องของรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักต่างๆนี่ก็จะโอเคมากๆนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ กล้าตัดสินใจเป็นคนที่พร้อมลุยพร้อมชน คือเขาเป็นคนที่เหมือนว่าบู๊มากกว่าบุญ คือจะให้มาแบบว่าโอ้โลมปฏิโลมมาพูดอ้อมค้อมเนี่ย เสแสร้งไม่ได้เลยนะคะ ชาวพิจิกไม่ชอบแล้วก็ไม่เป็นแบบนั้นด้วยนะคะ เขาจะค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ ใครที่มีเพื่อนหรือเป็นคนรักของชาวพิจิกเนี่ย ถ้าเข้าอกเข้าใจในตัวดาวราศีพิจิกเนี่ยแล้วก็มีความแบบ ยืดหยุ่นนะคะ ก็จะแบบโอเคมากๆนะคะ เพราะว่าพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ขยันนะคะ ชอบทำมากกว่าพูดนะคะ ไม่ชอบพูดมากนะคะ แล้วก็ โลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า ขี้รำคาญอย่างมากนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารู้ใจเขาเนี่ยนะ จะเป็นอะไรที่แบบว่าโชคดีมากๆเลยที่เรา หรือคน มีชาวพิจิกที่อยู่ใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นคนรัก เป็นเพื่อนหรือเป็นญาตินะคะ ถ้าเราเนี่ย เข้าอกเข้าใจเขาแล้วก็ให้เขาทำในสิ่งที่เขาถนัดนะ มันจะแบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ เชื่อกบโหรา ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด รู้ดวงรู้ชีวิตจากกบโหรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ